ตัวเก่าละ
อืม โอ้นัดมันนั่นดีเลยนะ ว่า
อืม
เดี๋ยวไปบ้านได้แล้วเราเรา
มันคือมือใช่ปะ เฮ็ดหยัง
อันนี้ซอยใบมะกรูดครับ นี่นี่คือใบมะกรูด
โอเค ดี
ครับเพื่อจะทำการล้างงัว
โอ้ลาบงัว
ล้างงัวสักครู่กำลังกำลังคั่วสุกอยู่ว่าเนื้อเรามันไม่ค่อยจะสดใหม่เท่าไหร่
บ่รักอะไรดอกหางเจ้า
เพราะว่าเนี้ยเนี้ยมาสองวันแล้วแช่ใส่ตู้เย็นไว้
เอา เป็นครั้งเนาะ
ว่าว่าสีก้อยดิบก็มัน
อืมจังไดอยู่
จังไดอยู่
เดี๋ยวมืออื่นมือเฮ็ดเบิ่งเด้อ โอ้เฮานี่ต่อไฟเฮาเนาะ
ต่อไปมันบ้านครับมันบ้าน
เออบ้านๆบ่ได้ใส่ไฟบ่ได้ใส่ถ่าน
อาหารบ้านๆที่สาน รอครับรอ
ใส่แต่ฟืน
ต่อแก๊สไปต่อแก๊สคิว
ว่า <laughs> จ๋องหนองเจ้าหัว
สุดยอดครับสุดยอด
เออสุดยอดการเฮ็ดกับกับเขา
กินอะไรก็กินกินอะไรก็กิน
เออกินบ่ได้คืออย่าจม
อย่าจม
อืม
โปรโมชั่นนี่ผมตายแล้วนะ
เออ สัมผัสหม่ำมันจะ ผู้ใดนี่
ยังไงก็เขาว่าก่อนเดี๋ยวเขาก่อน
เอ้าจะคือไปดิคือนี่เห็นคนตกอยู่ ซอย
ซอย
ซอยห่างซอยที
ซอยซอยซอย
ก็บ่ชัดนะ เอา รถไฟเต็ม มันสิเต็มคักแท้ โอ้ รุนแรงเลย คืออยู่ อืม ฝรั่งตัว
นั่งนั่งแล้วครับนั่งเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้
เออเงามันเอาดิ
เอามันใส่ไม่ได้
เงามัน บอกเป็นคน กาฬสินธุ์นะ หัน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  เออบาสิแล้วนี่ทียิบ
เรียบร้อย มียิบ
ที่แรกก็ซอยห่างอยู่
ไม่ใช่โยกันได้ที่ครับลาบซุกลาบซุกครับขวามซุกแล้วก็ไปปรุงเครื่องให้มันเย็นๆปรุงเครื่องแซ่บแซ่บ
บาสิแล้วนี่ เออแซ่บแซ่บแซ่บคัก เฮียแตกระบาด
เฮียแตกแล้วพี่น้องเฮียแตกแล้วไปน้ำมาถอนไปน้ำมาถอน
พี่โอโอ้ ครับผม โอ้กล่องผมมาชัดไหม
เคลียร์เคลียร์ อ่ะไฟมันเย็นก่อนนะ
ก็ยังวะ กูน่ะจะแซ่บให้ ไอ้ทวนทวน ไปใส่อีกพ่อว่า
ล้างมือล้างมือครับ
หัวล่างมือโอ้
ล้างมือล้างมือ
โอ้ไม่ต้องมานับ <laughs> ไม่ต้องนับไปไทย มือแล้วครับมือแล้วประมาณ
กลับบ้านก็ได้ปะเนี่ยกลับบ้านตั้งไหนล่ะ
หกหกโมงกว่า ทุกคนจีนี่หน้าที่เฮ็ดงานมาแล้วคือนั่งกินอย่างเดียว ที่เฮ็ดกินอย่างเดียว
อืมโอ้ดิพ่อครัว
โอ้ย
โอ้พ่อครัว ทั้งเป็นเฒ่าแก่ทั้งเป็น
ยังยังถึงพังมา
พ่อครัว
กินอย่างเดียวลูกหมานี่
เออครับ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 
มันนี่
ไม่กินของเลย
ตอนนี้
เขาว่างามเฮ็ดให้เบิดทุกอย่างเลย
เรียบร้อยเลยนะ
ก็ไปเฮ็ดซอยน้องเนี่ย
เฮ็ดซอยมาถึงปากเขาอีก
โอ้อะไรอย่างไรเนี่ยเนาะ
เขาต้องเฮ็ดเองเด้อเขา
เดี๋ยวเข้าบ้าน
ครับ
ต้องเฮ็ดเอง
ต้องเอาให้คุยผม
ครับอันนี้พญายหำครับ
จำอย่างนั้น
พญายหำยาโสธร
ต้องไปเห็นอะไรมองไหนมันเป็นเอาปีไปก่อนเลย
เนาะเรามาอยู่ณ หนองจังหัวแล้ว
ละเอียดละเอียดยังไงจะสูละเอียดไม่ไม่บุรีรัมย์บุรีรัมย์
โอ้ เออณปัจจุบันเป็น
บุรีรัมย์เต็มเต็มจริงแล้ว
เออบ่ได้รับแล้ว เออ
นี่ปั้นไว้ปั้นไว้แน่มึง
ฮะ
ปั้นไว้แน่
หกสิบเจ็ดบ่เอาบ่
โอ้นี่ตรงอึ้ง ป้าถออายเป็นทวน คนปะทูอันนี้สากมัน เออ อาจ
รถไปได้วะเนาะมันถึงมันทุกดี
อมปึง เนี่ยนะ ไปหำกับลูกสาว
ให้ลูกสาว นอนก่อนทุกคืนนั่นนอนกันนะเตียง
นะ
ลูกสาวหอมไหมหอมไหมหอมไหมกี่หอมไหม
ไม่หอมหรอกผมเราไป
แล้วพ่อลูกแม่ปลอดภัย
เอา
หอมมากเลย
<laughs> แปะถอดเครื่องปรุง
หมดแล้วทำไมอ่ะพ่อทำไมทั้งเนี่ย แม่มีเสียงนะ
นาวจวดบุหัวใส่จักหน่อย โอ้ยกินหอมๆล่ะ
ไอ้ทางไหมไม่ใส่เสื้อ ไม่ใส่ที่อยู่นี่
อืมอ๋อเลี้ยง คนงานแต่
เดี๋ยวก็ไหนไป
เอาหยัง
ตอนพ่อไปพ่อเดี๋ยวก่อน
พริกผงแล้วไป
พริกผงพริกผงพริกป่น อ่า
เออพ่อเดี๋ยวแต่เราดังไม่ได้เราจะ
ใส่หลายเค็มเด้อ
ใส่เค็มเนาะ
เออ
พริกผงใส่เค็ม
แม่น
นะคะอยากได้มะพร้าวอ่ะจะกินอ่ะ ไม่เป็นไร อยากกิน
น้ำปลา
เออโทรมากับโทรทำมา
น้ำปลาหน่อไม้
ไม่ไม่พอแล้วน่ะ
ผงปรุงรส
อันนี้ของนัวครับผมนัวผมนัว
โอ้เค็มนะโอ้ใส่หลาย
ใส่หลายใส่หลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ผู้ใด
เขาเจ้าว่า
เอาให้พ่อนี่ทำบอกครับพี่พุทธรับเลย
ไม่นอนกันเลย
ฮัลโหลครับ
โอ้ว่ามันตะปะ
ฮัลโหลครับ ครับผม
ใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้ พ่อนะคะ มาหาน้ำก่อนนะคะ
โอ้บุรีรัมย์บุรีรัมย์
มีลำเปื้อ
กระป๋องกำลังทำกับข้าวเนี่ยเดี๋ยว
อะไรพี่
ผมไลฟ์สดไม่ได้
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของเนี่ย
ไม่บุรีรัมย์บุรีรัมย์
ทำเอ็มพีก่อน
ว่าไงพี่
โอเค
บ้านที่ไหนมาประทายเหรอ
กูเจ็บเออ
เดี๋ยวเก็บงานสักสามสี่วันทำนี่อันนี้ผมขึ้นมางานส่งไง
พ่อพ่อย่างพ่ออย่างนี้แค่ถือเนี่ยอย่างวะ
เออ
อย่างเดียว
เออคนโทรมาตามผมสองสามเจ้าเนี่ย เออ
เออปอดมะพร้าวหน่อย
อ้าว
ปอดมะพร้าวหน่อย
ทำไมทำไมไม่โทรตามผมอ่ะ
มะพร้าวกินไม่ได้
เอาไป
ทำไมอ่ะไม่รู้ไม่โทรไม่
ไม่เป็น
เดี๋ยวผมตามซื้อให้
ไม่
มันเป็นตรงไหนอ่ะ
จะกินตอนนี้หิว
เดี๋ยว
เอออยากใส่
เออ
เดี๋ยวตามไปซื้อให้ตามซื้อให้
มะพร้าว
หลายหลังหลายสีนี่หลังคาออกเยอะเลยพวกกระดังกระดังอะไรเออผมเออ
เอา
อืม
ใครกินไป
มันไม่โทรมาผมก็ไม่ไปทำแล้ว
เอออยากกิน
โทรมาแกล้งเราเราก็ไปให้ได้ใช่ไหมล่ะ
ตาเราอะเราจะอยู่กับยาย
เออ จะกลับพรุ่งนี้เช้าเลย
พอแล้ว
โอ้โหบ้านหลังก็ยังไม่เสร็จเลย
ชิม
ต้องปากนี่สุดยอดเลยวะ
ที่ไหนเค็ม สมโพธิอ่ะ
ลงอยู่ด้วย
มา อ่ะเอาใส่ไป ปรุงรส
รถไม่เผ็ด
แซ่บๆเจือจางความเค็ม เออเผ็ดจวดหวานกูได้กินได้แน่หวาน
ไม่เผ็ดบอกพี่นี่
แม่นปะ ดูยูทูบ เออสอสมานสาว ช่องสอสมานสาวดูเด้อ
เพิ่งเขาจะกดไลค์ให้ยังได้แล้วก็จะเป็นชแนล
เออ เออหมานสาวชแนล ฝากติดตามไปเด้อกำลังมีคน
เห็นไหมครับ
ติดตามแค่ยี่สิบห้าคนหนึ่ง กองปัญญา ปั่นคนงานที่แท้เขาแก้เอง
นี่แหละคือมือยุ่งเลย
เออหัวหน้าเองหัวหน้ารับผู้รับเหมา แก่ซ้ำ
บัวบัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้ำ ซ้ำเท่าแก่ตัว
มาแต่งออกเนี่ย
เฮ็ดอย่างวัน
กินเผาตัวไปเนี่ย
ให้ผู้ได้กิน
กินแล้วกันนี่เหรอไหม
<laughs>
เออทำไม
ตามเอาตาม
ตำส้มตำครับส้มตำ
เออ
ยายจะมาถามมาเนี่ย
ตามเป็นจังหวะคือคือให้ เออคุณ โอ้ยเวลาเลย ฮัลโหล
น้องเปียวถวยมันนี่ว่าไม่
ไปคือไผ
นะ
สิ
เราถวยไม่ไหมมั้ง
ไปยังเลย ผมบักผมบัก
อ๋อ เอา
ต่อครับต่อต่อต่อ
ตำส้มนะเอาต่อต่อครับ โอ้น้ำตาลไม่ต้องใส่ซ่อนตวง
บอก
อืมน้ำปลาก็เดียกได้เดียว
บอกยังเดียว
คิดว่าแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บตัว ยิ้มหน่อยดิเนาะหากล่องมืดมันก็ยังมืดเตื้อมอีก โอ้เกลือเนาะ เฮียแตกเฮียแตกแล้วบ่ เฮียเฮียอะไรวะซึมเหรอ อันนี้มือกลอง มือกลองเก่า ซื้อมือนี่มาตำสม สู้พี่น้องกิน กลองสดก็เล่นกลองไฟฟ้าก็ตี รับสองตำแหน่งเพิ่นแต่ก่อน เป็นคนไหวพร้อม แม่นบ่แต่มวนเนาะแต่ก่อนเนาะ
หาเห็นไป
อืมแม่นบ่ คิดคิดฮอดแต่พุ่นปีใด
ปี
สองพันห้าร้อยสามสิบ สามสิบกว่าเนาะโอ้ก็หนุ่งดีเถอะวะ
ลอง
เนาะอ้าโถ กินกินจัดๆเลยไหม
ไปกินข้าว
มากินนี่กินตำหนังเลยไหมตำส้มไหม เออตำยังทันซิม
ซิมลุงซิม
เออ
มาเด้อไปกินข้าว
<laughs> บ่ ใส่พี่น้องเดี๋ยว
มาจากคน
มือตึ๊บเลยเนาะเป็นตาแซ่บไหมอันนี้หอมไหม ก็กล่องลุงพอชัดกันเลย เป็นตาแซ่บ อาด มาซื้อยังไงกินเนี่ยเป็นยัง เออ
อ้าว
เอาน้ำพุไปไป
มามานั่งกินเนี่ย
กล้องบ่ชัดว่ะ
เอาหนังว่าแพ้คนจะแค่
กล้องบ่ชัดเลยบ่ เข้าแล้ว
เดี๋ยวก็ทายได้เขาเดี๋ยวก็ทายคนอื่นได้เดียว
เอาส่องไฟให้เอา
จะไปกินบ้านหรือไง
ก็บ่เคยมีผู้สาวแล้ว
มาเหมือนเจ้าของมาหรอ
อีหนึ่งอีหนึ่งมันจับไว้ที่ที่โต
มีกินคำเนี้ยหลาย
โอ้ขอจับได้ขายได้แค่เจ็ดสิบบาทด้วยนะครับขอจับได้สองไฟเลย
บอกคอยย่างไปสาให้เรียบเลย
เออ
บ่
ขอจับสองไฟ
สาย
แม่แล้วอยากจะ
คุณหลานพ่อครัว
ได้เจ็ดสิบบาท
พ่อครัว
ตอนไฟดอกได้เจ็ดสิบบาทเอาดิว่ายูซื้อไม่เอาอึ้งน้ำสองไฟเนาะ
พ่อครัวกินหยังมันน่ะ
ลูกหมานมาแล้วเห็นงานสองทุ่มสามทุ่มตามมันน้อยของกินที
เออ
พวกของกำลังเดาทาที่หน่อย
เงินหลานเนาะ
กินที่เรา
อื
เอาเมียนเฮ็ดบ่เป็น
ม มันเป็นหยัง
เอากินได้มัน
ลูกสาวอีอูก่อน บ่ส่องไฟ ส่องไฟให้ซื้อละ อืมอันนี้ พญายหมาย
กินข้าวค่ะ
สมัย
มันแจงอยู่ดอก
ตีเจ้าแล้ว
เรายังพวกเนี่ย
ยังจันบ่เห็นหู
วานนี่มันรู้กาแฟ
กับเขา
หรือว่าใช่อ่ะ
เห็นเบิดแล้ว
หรือว่ารู้กาแฟ
กับเขาหลายเกิน ต้มอึ่งก็มี
จุบอึงลาบหัว
สุดยอดนะลูก ต้มมึงสุดยอด
ต้นปลาทู
เออ
ตำส้ม
เออมีผักเกษตร
ผักเกษตรเจ้าเรื่องกระถิน
เออ
สตอแมงลาว
อืมตอบเล่าอ่ะ
สตอลาว
เออ
แค่นี้ละแค่นี้ละกินข้าวก่อน เดี๋ยว เออวางก่อนกินข้าว
มาไปจับไก่ว่ะ
จับไก่ขาไก่
มา เนี่ย
โอ้แซ่บเลยนั่งนั่งที่ไหน
เออขอบคุณ
โอ้แซ่บแซ่บ
อืม
ตัวมือก็แซ่บเลย